เอา
สวัสดีค่ะ
เอาลูกเอา
วันนี้พามาดูลิงนะคะ
อย่าแย้งกัน
เห็นไหมคะเต็มหมดเลยค่ะ นี่ลิง
เอา ลูกเงี้ยเปิดต่อเลื่อน
ดูนะคะลิงลิงกินค่ะอืม เราเอามะม่วงมาให้ลิงนะคะวันนี้
เอาเลย
นี่ค่ะอ่าเห็นไหมคะ
เอา
โอ้มันยกไปทั้งถุงเลยค่ะ โอ้ยแบ่งคนอื่นบ้างสิคะ
เอาเอา เอา
เห็นไหมคะ
ดูดิ
อ่าลิงค่ะเยอะแยะมากมายเลย เห็นไหมเอ่ย
เอาเลยเอาเลย
อาโบเขาขโมยลิงอาโบ
โอ้ยเต็มหมดเลยเห็นไหมคะ อ่ามากินค่ะมากิน โอ้เต็มหมดเลยเห็นไหมคะ
เอาไหม
ปกติลิงกินกล้วยตอนนี้ลิงกิน
ม่วง
มะม่วงค่ะ ค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมมันกินทั้งถุงเลย โอ้แย่
กินเยอะมากเลยลิงตัวนี้
เห็นไหมคะหนูหนูไปแล้วพี่ใหญ่หนู เต็มหมดเลยค่ะอ่าดูนะคะ
โอ้มาจะเอาไหมคะคุณลิง
อ่าลิงนั่งกินนั่งกิน
มามาเจาะเจาะเลยเจ้า
โอ้ยสบายใจจังเลย
อ๋อ
ค่ะค่ะกินกินโอ
แบ่งเพื่อนบ้างนะ
้ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะลิงกินมะม่วง
แตงโมแตงโม
ลิงกินแตงโมแล้ว
อ่าแตงโมแตงโมเห็นไหมคะอ่า
เอาว่าเดี๋ยวพี่เอาไปให้
ลิงสมัยใหม่ค่ะ
นายยายขอด้วย
อ่าดูนะคะดูนะคะ อ่าดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆค่ะอ่า เจ๊กเจ๊ก
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อ่าดูนะคะ ลิงสมัยใหม่กินมะม่วงและกินแตงโมค่ะ
เร่ง
เห็นไหมเอ่ยอ่าดูเห็นไหมคะ อ่า
ตัวเล็กเอสเดียว
ลิงสมัยใหม่นะคะลิงสมัยใหม
อุ้ย น่ารักกินอร่อยไหม
่
ใช่
อ่าเต็มหมดเลยค่ะ
เอาโบดูตัวนั้น มันเกาะอยู่มัน
เห็นไหมเอ่ยอ่าดูดูลิงดูกินกินอ่า
เฟียดูเฟียดูตัวใหญ่นั่นสิมีลูกอยู่ข้างในน่ะ ไหนอะ
อ่าดูนะคะอ่าลิงกินสับปะรดค่ะกินมะม่วง
นั่นน่ะ เห็นไหม โอ้โหลิงมันมาแย่งกันเหมือนหมูเหมือนหมาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มหมดเลยเต็มหมดเลยค่ะ
แย่งแย่งเหมือนอันหมาเลย
ใช่ลิงเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เออมาเร็วมาเร็วมากินกันโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
อ่าอ่าเต็มหมดเลยค่ะเห็นไหม อ่า ลิงยุคใหม่กินมะม่วงสับปะรด
พ่อไม่
แล้วก็แตงโมค่ะนี่โอ้
พ่อพ่อมานี่เอาไปให้
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เมลอนด้วยอาโบ
เจ๊กเจ๊กเจ๊กโอ้ยโคใหญ่ๆเลยค่ะเออ
แคนตาลูไม่ใช่เมลอนแคนตาลูนั่นอาโบเห็นตัวนั้นไหมแคนตาลูอ่ะ
น่า อย่าแย่งน้องอย่าแย่งน้องนี่นี่ค้นเลยเห็นไหมคะ อ่าค้นเลยค้นเลย
อาโบดูตัวนั้น อาโบจะตก ตก มันตก
ฟ้าฟ้ามานี่ อ่านี่นะคะมีลูกด้วย เห็นไหมเอ่ย
อาโบลิงกินมะละกอด้วย
อ่า ลิงสมัยใหม่ ลิงยุค สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
มันรักให้หมดแล้วหนู
เห็นไหมเอ่ยอ่า กินเลยกินเลย
ไม่ฝันไม่ลงอ่ะ
อ่าลิงกินสับปะรดค่ะ
ลิงตกน้ำค่ะ
อ่าย่านี้
ตอนนี้เป็นลิงกินสับปะรด
โอเคค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ลิงตก
อ่าลิงลิงลิงกินมะละกอค่ะเห็นไหมคะ อ่าลิงยุคใหม่ยุค สี่จี กินมะละกอ
ลูกสี่เก้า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 
อ่า ลิงกินแตงโมค่ะ จ้องหน้าด้วยอุ้ย เห็นไหมคะโอ้ยลิงเต็มหมดเลย
เฮ้ย
นี่นี่ลูกลิงลูกลิง
ไหนไหนไหน
นี่ค่ะอ้าวไปซะแล้ว
เขาห่วงลูกอะโบ
โอ้ยอย่าห่วงสิเราไม่ได้เอาหรอก เห็นไหมคะมีหลายตัวเลย
อุ้มท้องอยู่
ตัวนี้ก็มีลูก
โอ้อันเนี้ยไอตัวใหญ่อ่ะมันเป็น
มันเป็นอะไรครับ
เยาวนอนเป็นเยาวนอน
วานอนลิง
เห็นไหมคะลิงเต็มหมดเลยเห็นไหมเอ่ย
โอ้ดูดิตัวใหญ่เลย
อ่าตัวใหญ่เลยตัวใหญ่มีด้วย
ต้องมีลิงสักตัวตกน้ำอ่ะ
อ่าเห็นไหมคะนั่งกินสบายใจมากเลย
โอ้โห
อุ้ยไม่ลง
อุ้ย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 
ไอ้กำลังกัดกันกัดกัน
อ่า
มันเกาะไม่ชกมวยอัน
มันเล่นกันค่ะมันเล่นกัน
มันชกมวย
เห็นไหมเอ
มันชกม่วยใครตกน้ำก่อนคนนั้นแพ้
ย ใช่ลิงชกมวยค่ะอ้าว
โอ้กระโดดแล้ว ดูดิอีกตัวหนึ่งมันเกาะแน่นมากมันกลัว
มาค่ะมาดูลิงกัน เห็นไหมคะลิงนั่งกินสบายใจมากเลยค่ะอ่า ลิงยุคใหม่กินแตงโมค่ะ
เอ้า
อ้าวอ้าวแย่งเอ็นเพื่อนแล้ว อ่าเห็นไหมคะ
เฮ้ยดูดิ ตัวใหญ่เลย
ในตัวโอ้ตัวในตัวใหญ่
นัว
โอ้
อาโบที่กำลังจะลงน้ำ
สวัสดีค่ะน้องออมสวัสดีค่ะพี่แตน สวัสดีค่ะแม่ วันนี้วันหยุดพามาดูลิงค่ะ ไหนอะ
นัว
อุ้ย ลิงยุคใหม่ค่ะลิงกินมะละกอนะคะ
อ้าว อาโบสวยแล้ว
อ่าดูดูดู ลิงกินมะละกอค่ะอ่า
ตาใหญ่เข้าสวยแล้วตาใหญ่ดูตา
ลิงยุคใหม่ยิงลิงยุค สี่จี
หางยาวเลย
โอ้เห็นไหมคะโอ้นั่งกันน่ารักจังเลย ว้าว
เป็นพี่น้องกัน
อ่าเรียงกันเลยค่ะ
โอ้ยตัวเล็ก
อ่ะบอกมือหน่อยบอกมือหน่อย บอกมือหน่อยบอกมือหน่อยมามองกล้องมองกล้อง
โอ้
อ่า นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เต็มหมดเลย
หัวน่าจะไหม้แล้วค่ะ
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่กระโดดเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
อาโบดูตัวนั้นดิดูตัวใหญ่อัน
เจ๊กเจ๊ก
ลงอยู่ในน้ำบายมากเลย
โอ้หนูคาลิงอาบน้ำอิจฉากันไหมคะ อ่าเห็นไหมเอ
อยากอาบจัง่เลย
ย
ว้าว ตกใจหมด
นี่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 ตัวเล็ก
โอ้ตัวเล็กมันเก่งอ่ะมันมันปีนสูงอ่ะ
อ๋อ
เออเดี๋ยวมันลงมางับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูดูตรงนั้นดิ
นี่ค่ะ
อุ้ยแฟนกันหรือเปล่าวะเนี่ยน่ะ
ที่บึงขุนทะเลสุราษฎร์ค่ะแม่
เฮ้ยลิงเกาหลัง อาโบ
หาเห็บหาเห็บ
อ่าพี่ออมเพิ่งมาไม่เจอเสียดายจัง
อาโบ
โอ้ตัวนู้น
เราไม่มีอะไรทำเราก็เลยมาดูลิงกันนะ
ตัวนู้นมันเอา
อาโบอาโบ
คะลิงลิงลิง
มันเอาแคนตาลูปไปกินบนยอดเลยนู้น
อ๋อนู่นู่นู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ
นู่น นู่น นั่นเรานู่นนู่นกินแคนตาลูปไอ้นู้นกินม่วง
โอ้ยลิงยุคใหม่ค่ะลิงยุคใหม
อุ้ยดูดูตัวนั้น่ดิมันมันกินมันกินแตงโม
นั่งกินสบายใจมากเลยค่ะ
ขโมยแตง ถ้าอยากดูไอตัวนั้น
กินแคนตาลูปด้วยนะคะดูสิ
เอาแตงโมตัวเล็กกระติกเอาแตงโมไป
อ่า
ไอตัวนี้อาบน้ำน่าอาบ
เห็นไหมเอ่ย
ดูเลย
อ่ะ
นั่นน่ะไปอยู่อยู่บนตะกร้านู้น
อาบด้วยได้ไหมอ่ะพี่ลิง
เอา ไปกินเปลือกกล้วยแล้วเหรอ
ลิงยุคใหม่กินแคนตาลูปค่ะเคยเห็นหรือเปล่า อ่า
ยุคหกสาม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 แล้ว
ไม่มีใครเคยเห็นใช่ไหม
ได้เย็นเลย
อืม
เอาตัวใหญ่
ลิงเล่นน้ำบายใจมากเลยค่ะอิจฉากันไหมคะ
หมดแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ซื้อมาให้ลูก
อ่าเห็นไหมคะอ่า
ใช่
แล้วก็โยนลงไปในน้ำ
เออก็ก็
ว่า ว่าจะหาทุเรียนให้มันกิน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ
เดี๋ยวรอบหน้ามาน้าชายจะเอาทุเรียนมาให้ลิงกินนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าลิงจะกินหรือเปล่า
เดี๋ยวก็เดี๋ยวซื้อกล้วยมาให้กินด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกล้วยมาให้กิน
อ่า เราจะซื้อกล้วยมาให้กินด้วย ลิงยุคใหม่ไม่กินกล้วยลูก
เออกินแคนตาลูป
ลิงยุคใหม่กินแคนตาลูปกินมะละกอแตงโม
กินแตงโม กินมะม่วง
อ่าค่ะ เห็นไหมคะ
โอ้
เดี๋ยวขนุนมาให้
อุ้ยมันตีกันแล้วมันตีกันแล้ว
แย่งกัน แย่งแคนตาลูปตกน้ำแล้ว
ว้าว ตัว
ไม่ใช่หรอกมันตกน้ำอ่ะมีบางตัวที่ตกน้ำลงไปอ่ะ
นี่ค่ะ
โอ้
นี่นะคะ
โหตัว
ไอตัวนั้นก็แช่น้ำอย่างเดียวเลย
เราพา เราพาลูกลิงมาดูลิงค่ะนี่ลูกลิงนะคะนี่ลูกลิง
มันร้อนมันร้อน ให้ลุกมาดิดู
แล้วมาดูลิงค่ะมาดูลิงอ่า
แม่ แช่น้ำก็
เฮ้ยดูลิงทำอะไรอ่ะ
ยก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 
สบายใจ ว้าวโยโยเย่เย่
อ่ายกยกยก
โยโยโยยายายาโยเยโยโยโย
ถ้าใครสนใจจะมาดูลิงมาดูได้นะคะที่
มันขโมยคันตาลุ
บึงขุนทะเล
บึงขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อยู่ด้านหลังนะ